สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะวันนี้เราจะขึ้นเรื่องนะคะหน่วยที่ 2 นะคะกับเรื่องการดำเนินชีวิตในสังคมนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะจะอยู่ที่หน้า 43 ถึง 46 นะคะแล้วก็แบบฝึกหัดจะอยู่ที่หน้า 51 นะคะก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะเราก็มาเข้าห้องเรียนก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะภาพก่อนเรียนนะคะว่านะคะดูว่า ให้นักเรียนดูภาพและตอบว่านะคะปัญหาในภาพนี้คืออะไร ถ้านักเรียนอยู่ในชั้นเรียนนี้นะคะจะร่วมกันแก้ปัญหาอย่างไรนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าในภาพนี้นะคะจะมีเด็กนะคะสองคนที่อยู่แถวหลังใช่ไหมคะเขากำลังทำอะไรกันคุยกันนะคะในขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่นะคะมันก็ปัญหาก็คือ คุยกันนะคะในห้องเรียนนะคะ ผลเสียก็คือ รบกวนเพื่อนที่เขากำลังตั้งใจเรียนอยู่นะคะแล้วก็ตัวเองก็เรียนไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะอันนี้คือปัญหานะคะและทีนี้เราควรจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ ใช้ กำลังกับเพื่อนนะคะว่าอาจจะไป ตีหัวสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย หรือนะคะย้ายห้องไปเรียนที่อื่นนะคะย้ายห้องไปเรียนที่อื่นนะคะหรือออกกฎในห้องเรียนร่วมกันว่า ในขณะที่เรียนหนังสืออยู่ไม่อนุญาตให้คุยกันในชั้นเรียนอะไรอย่างนี้นะคะหรือไล่เพื่อนสองคนนั้นออกไปจากห้องนะคะถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกนะคะช้อยข้อไหนนะคะ การเลือกก็คือนะคะเลือกการออกกฎนะคะการออกกฎในห้องเรียนร่วมกันนะคะว่าเห็นไหมในห้องเรียนของพวกเรานะคะจะมีกฎข้อตกลงกันนะคะว่า สิ่งนี้ควรทำหรือสิ่งนี้ไม่ควรทำนะคะเพราะว่าจะได้เป็นที่ยอมรับกันกับทุกคนแล้วทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะการอยู่ร่วมกันในห้องเรียนหรือในชั้นเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะก็คือ ชุมชนนะคะสำคัญนะคะอันนี้ก็คือการอยู่ร่วมกันในชุมชนนะคะก็คือการอยู่ร่วมกันใน คนเยอะๆใช่ไหมคะในชุมชนของเราในหมู่บ้านของเราอย่างนี้นะคะ เราต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะทั้งใน ระดับครอบครัวนะคะครอบครัวก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมมีพี่อย่างนี้นะคะมีน้องนะคะหรือในชุมชนในบ้านของเราบ้านอะไรบ้านหนองยาราชเหรอบ้านแกเหรออย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นชุมชนนะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะทีนี้เราต้องรู้จักเคารพและปฏิบัตินะคะตามข้อตกลงของครอบครัวของชุมชนของเราอย่างนี้นะคะเพื่ออะไรนะคะเพื่อให้ครอบครัวและชุมชนของเราอยู่อย่างสงบนะคะลดปัญหาการขัดแย้งกันนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็คือการอยู่ร่วมกันในชุมชนนะคะ ต่อไปค่ะทีนี้คุณครูจะมาแยกย่อยรายละเอียดก็คือเริ่มจากการอยู่ร่วมกันในครอบครัวนะคะครอบครัวนะคะก็นับเป็นพื้นฐานนะคะก็คือมีคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้นะคะใครมีครอบครัวใหญ่หน่อยจะมีคุณยายคุณตาคุณปู่คุณย่าอะไรอยู่ร่วมกันหน่อยนะคะทีนี้ครอบครัวนะคะนับเป็นหน่วยพื้นฐานในสังคมนะคะที่มีความสำคัญนะคะเพราะอะไรเพราะครอบครัวเป็นผู้เลี้ยงดูในสมาชิกนะคะให้นะคะมีความรักความอบอุ่นนะคะการสั่งสอนขัดเกลาอุปนิสัยต่างๆนะคะหรือการสร้างข้อตกลงนะคะเป็นพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันนะคะเพื่อให้สมาชิกแต่ละคนนะคะเพื่อให้สมาชิกแต่ละคนนะคะอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นนะคะเช่นนะคะอยู่ครอบครัวแต่ละคนต้องแบ่งหน้าที่กันใช่ไหมลูกตัวนักเรียนเนี่ยอาจจะมีหน้าที่อะไรหน้าที่ช่วยคุณแม่ทำกับข้าวในครัวอย่างเงี้ยคุณพ่อนะคะอาจจะเป็นผู้ชายนะคะมีพละกำลังน้อยอาจจะทำงานที่ใช้พลังเช่นตัดหญ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือการสร้างข้อตกลงเมื่ออยู่ร่วมกันนะคะมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะข้อตกลงในสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะก็จะมีสมาชิกที่อยู่ร่วมกันนะคะดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านเก็บสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะดูแลเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะพร้อมใช้งานแล้วก็เมื่อมันมีการชำรุดก็ปรับปรุงซ่อมแซมอันนี้อาจจะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อก็ได้นะคะแล้วก็จะมีลูกๆคอยดูแลช่วยเหลือก็ได้นะคะลูกๆของเราเหมือนพวกเรานี่แหละเป็นลูกๆนะคะมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะเชื่อฟังคำสั่งสอนนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะญาติพี่น้องของพวกเราอย่างนี้นะคะสมาชิกนะคะอยู่ร่วมกันโดยนะคะเช่นถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยก็ประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยกันนะคะเมื่อเจอไฟเปิดทิ้งไว้อย่างนี้เมื่อไม่ใช้ก็ปิดหรือน้ำล้นนี้ก็ช่วยกันนะคะดูแลภายในบ้านของพวกเรานะคะ มีมารยาทที่ดีสัมมาคารวะ การไหว้ การขอบคุณ หรือการขอโทษเมื่อทำความผิดอย่างนี้นะคะ มีความร่วมมือนะคะ ช่วยเหลือการแก้ปัญหานะคะในสมาชิกครอบครัวของเรานะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาใช่ไหม นะคะ เสียสละนะคะ เสียสละยังไงนะคะ เสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวมอย่างนี้นะคะ สมาชิกในครอบครัวไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มีอะไรก็คุยกันดีๆนะคะ ไม่ใช้กำลังนะคะ คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ หรือข้อตกลงในครอบครัวของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ผลที่เกิดจากการปฏิบัตินะคะ ถ้าเราปฏิบัติตามกฎหรือข้อตกลงของเราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สมาชิกในครอบครัวอยู่มีความสุขไหมมีความสุขนะคะ ไม่ทะเลาะกันใช่ไหมคะ ดำเนินการชีวิตราบรื่นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ถ้ามีปัญหาก็ช่วยกันแก้ใช่ไหมคะ ชีวิตมีความรักความสามัคคีกัน มีความอบอุ่นใช่ไหมคะ ลดการขัดแย้งในครอบครัวนะคะ เพราะว่าเรามีอะไรเราก็คุยกันปรึกษากันใช่ไหมคะ ครอบครัวมีเงินออมมากขึ้นนะคะ จากที่ใช้ไฟเยอะๆอย่างนี้นะคะ ช่วยกันประหยัดไฟอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เสียค่าไฟค่าน้ำอย่างเงี้ยเป็น เยอะนะคะ อันนี้ก็คือการดูแลช่วยกันในครอบครัวของเรานะคะ ในคลิปนี้คุณครูก็ฝากเรื่องนะคะ การดูแลหรือข้อตกลงการสร้างข้อตกลงการอยู่ร่วมกันในครอบครัวของเรานะคะ ไว้แค่นี้นะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ เราก็จะอาจจะไปอยู่ในที่ ชุมชนก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมใหม่นะคะ ในคลิปนี้คุณครูก็ฝากไว้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ